วันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำโคมไฟตุ้มขนาด 100 วัตต์นะครับแบบใช้โซลาร์เซลล์ตัวนี้เป็นรุ่นกดปุ่มธรรมดานะครับ กดปุ่มแล้วไฟติดธรรมดา สำหรับแขวนได้อเนกประสงค์ด้านบนมี สวิตช์เปิดนะครับกับช่องที่เสียบ สายโซล่าเข้ามานะครับตัวนี้จะ แนะนำให้ใช้การทำงานแบบ auto นะครับแบบ auto เป็นยังไงแบบ auto คือ เราเปิดสวิตช์ไว้ แล้วเราเสียบสายได้เลยเมื่อแผงมีการชาร์จไฟ มาที่โคมโคมจะดับเอง นะครับเมื่อ หมดแสงหรือเราไม่มีการชาร์จไฟแล้ว ไฟก็จะติดเองอัตโนมัตินะครับโหมดนี้คือโหมดการทำงานแบบ auto ที่ แนะนำให้ใช้กันนะครับอย่าไปใช้พวกที่ต้องคอยเปิดสวิตช์ทุกวันอันนั้นไม่ work นะครับ ตอนนี้เรามาดูอุปกรณ์ของโคมไฟตุ้มโซลาร์เซลล์ขนาด 100 วัตต์นะครับก็จะมี ตัวโคม นะครับตัวโคมไฟขนาด 100 วัตต์ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นพวก แผงโซลาร์เซลล์แบบโพลีคริสตัลไลน์นะครับเป็นแผงแบบเข้าขอบมาตรฐาน พร้อมกับขายึดแผงแล้วก็ สายที่มีความยาวประมาณ 4 เมตรครึ่งนะครับ ต่อมาเรามาดูตัวรีโมทนะครับตัวนี้จะเป็น รีโมท แบบ Type B นะครับ ซึ่งจะไม่เหมือนรุ่นแรกๆรุ่นแรกเป็นรีโมทแบบ Type A จะเป็นตัวสั้นสีขาวตัวนี้เป็น Type B นะครับ การใช้งานเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมี ชุดพุกให้2ตัวสำหรับยึดแผงกับกำแพง นะครับ ชุดแบตเตอรี่ แล้วก็ หางปลาสำหรับยึดแผงโซลาร์เซลล์นะครับส่วนสาย USB ตัวนี้ ไว้สำหรับวันฝนตกสาย USB ตัวนี้เสียบกับตัวโคมและด้านนี้ไปเสียบกับที่ชาร์จมือถือได้เลยซึ่งเป็น USB การทำงานก็ใช้งานได้ประมาณ 8-10 ชั่วโมงต่อวันขอให้แผงโดนแดดเต็มที่การทำงานของรีโมทนะครับเราก็จะใช้ ฟังก์ชัน 3 ปุ่มบน นะครับก็คือ on off และสีแดงเป็น auto นะครับเมื่อเราเสียบสายโซล่าเข้าไปที่ตัวโคมแล้วโคมจะทำงานระบบ auto ทันทีโดยที่ไม่ต้องใช้รีโมทเลยแต่ถ้าเกิดใครอยากจะ on off เองก็ใช้ปุ่ม on off ได้เลยนะครับรีโมทแบบ Type B นะครับเป็นตัวยาว ใส่ฐานด้านหลังสำหรับลูกค้าที่สนใจโคมไฟตุ้มโซลาร์เซลล์ขนาด 100 วัตต์ตัวนี้นะครับ ถ้าสนใจสั่งซื้อก็ติดต่อตามเบอร์ที่อยู่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลย นะครับขอบคุณครับ